ครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้แอดกำลังจะไปถ่ายขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า รับรองว่าเฉียดฉิวกันแน่นอน อาจจะ ได้ถ่ายช่วงโค้งช่วงเข้าโค้งบ้านโป่งพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นถนนเลียบทางรถไฟนะครับ สายใต้นะครับ เมื่อกี้แอดไปดูการทำงานบนสะพานเกือกม้ามานะครับ แล้วก็ดูตารางนะครับว่า ขบวนรถเร็ว ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับกำลังจะมาจอดที่บ้านโป่งนะครับสถานีบ้านโป่ง แต่เดี๋ยวแอดจะไปดักถ่ายตรงโค้งบ้านโป่งนะครับ ได้ยินเสียงหวีดมาแต่ไกลแล้วครับอาจจะทันนะครับ นี่นะครับแอดผ่านสถานีหลังเก่านะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวจะจอดถ่ายตรงโค้งนี้แหละครับ เดี๋ยวแอดจอดรถทางซ้ายก่อนนะครับ ขบวนรถเร็วนะครับวันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์แปดนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสุไหงโกลกนะครับเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันที่สะพานเกือกม้านะครับว่า เมื่อขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วเนี่ย เมื่อไปถึงสะพานเกือกม้าหลังวัดตาผาหลังวัดท่ามะเดื่อนะครับแล้วจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ครับเพื่อนๆหลังที่ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเข้าโค้งบ้านโป่ง และจอดที่สถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับขบวนเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ กำลังจะผ่านบริเวณสะพานเกือกม้าหลังวัดท่ามะเดื่อนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ ทำขบวนโดย Hitachi นะครับ นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าศูนย์แปดนะครับ ห้อยท้ายรถนอนมาด้วยนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ นี่นะครับรถนอน ทั้งหมด ห้าคันเลยนะครับรถนอนปรับอากาศชั้นสองนะครับห้าคันเลยนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นย่านของการทำงานนะครับของ สะพานเกือกม้านะครับ โครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับก็กำลังทำ ราวกันตกกันอยู่นะครับ นี่นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ